เป็นคนที่เขากล่าวถึงยกย่อง หรือเป็นคนที่เขาคอยสมน้ำหน้าและรังเกียจ วันนี้อาตมาภาพมีคำถามง่ายๆ แต่คำตอบนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด รู้ไหมว่าเราเกิดมาทำไม โยม พระถามโยมอยู่นะโยมนะ อาตมาให้5 วินะโยม ครับคำตอบของคุณโยมนั้นถูกที่สุดแล้วในชีวิตของคุณโยม คนเรานั้นมีจุดมุ่งหมายไม่เหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องไปที่เดียวกัน นั่นก็คือสู่ความตาย แล้วระหว่างทางนั้นแหละโยม เราจะทำยังไงกับมัน ในทางพระพุทธศาสนาสูงสุดคือพระนิพพาน ง่ายที่สุดคือการทำความดี ง่ายไปกว่านั้นคือการไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อย่างนั้นคุณโยมสามารถเลือกได้ว่า ระหว่างวันเนี้ยจนถึงวันตายนั้นน่ะเราจะเลือกเป็นแบบไหน เป็นคนที่เขากล่าวถึงยกย่อง หรือเป็นคนที่เขาคอยสมน้ำหน้าและรังเกียจ ดังนั้นคุณโยมเลือกได้ว่าชีวิตของคุณโยมนั้นเกิดมาเพื่ออะไร แล้วจะทำไงกับชีวิตที่คุณโยมมีอยู่ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขอเป็นกำลังใจให้ท่านทั้งหลาย ขนขวายในการทำดี ทำสิ่งที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นมีภายในหัวใจ ขอเจริญพร